ครับย้อนไปเมื่อปีประมาณ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ในหลวงรัชกาลที่เก้า เสด็จไปยังวัดยานสังวราราม และได้เสด็จขึ้นไปยังบนเขานะชีโอน และมองไปยังทางฝั่งนี้ครับอะ ท่านบอกว่าเห็นสภาพป่าเนี่ย ต้นไม้แทบไม่มี มีแต่ทุ่งหญ้าคา สีแดง สีเหลือง สีน้ำตาลหมดทั้งลูกเขา คิดยังไงที่จะฟื้นฟูป่าพื้นนี้ให้กลับคืนมาดังเดิม และได้ทรงดำริกับกปร นะครับ แล้วก็กรมชลประทาน และก็กรม ป่าไม้ เพื่อจะสร้างนะครับป่าพื้นนี้กลับมาครับชลประทานก็มีหน้าที่คอยนะครับดูแลน้ำขุด บึงหรือขุดสระ ประมาณนะครับเก้าสระเป็นอ่างพวงครับ พอชลประทานมานะครับสร้างอ่างแล้วมีน้ำแล้วกรมป่าไม้ก็เข้ามา รณรงค์นะครับหลายภาคส่วนครับมาช่วยกันฟื้นฟูนะครับป่าผืนนี้ เพื่อที่จะทดแทนคุณในหลวง เพราะว่าปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า พระราชินีพระพันปีหลวงมาอายุครบ หกสิบ พรรษา แล้ว มอบป่าผืนนี้ให้เป็นของขวัญวันเกิดในองค์ราชินี และได้ได้พระราชทานชื่อว่าป่าสิริเจริญวัฒน์ สิรินาม จากสิริกิติ์ วัดสะตัวนี้คือวัดสะนะครับหมายถึงอายุ แปลความว่าปลูกป่าเพื่อถวายเป็นของขวัญวันเกิดให้กับองค์ราชินีให้มีอายุมั่นขวัญยืนนะครับ จากนั้นก็ได้ทรงพระดำริเอาไว้สามอย่าง คือหนึ่งเมื่อปลูกป่าผืนนี้ขึ้นมาแล้วให้ช่วยกันดูแลไม่ให้เสื่อมโทรมไปเหมือนเมื่อเมื่อครั้งอดีตนะครับนี่หัวข้อที่หนึ่งหัวข้อที่สองให้เป็นสถานที่ศึกษาวิจัยพันไม้สัตว์ป่าพันธุ์พืชแด่นักเรียนนิสิตนักศึกษาหัวข้อที่สามก็ ให้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชนทั่วๆไปครับ สังเกตได้ว่าตอนนี้ นะครับ เสาร์อาทิตย์ จะมีคนนะครับมาพักผ่อนหย่อนใจมาเดินเล่นกันมากมายโดยเรามีเส้นทางเดินครับชมธรรมชาติประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรครับระหว่างทางก็มีจุด ศึกษาประมาณ สิบสอง จุดครับนะฮะให้ทางที่ต้องการที่ที่จะมาชมผืนป่าผืนนี้ชม พระบารมีของในหลวงที่ท่านดำริให้ปลูกป่าผืนนี้มาจากนั้นก็ยังมีครับเยาวชนนะครับมาทำกิจกรรมอยู่เนืองๆนักเรียนมหาลัยต่างๆบริษัทต่างๆมาเข้าชมหลักการทรงงานของในหลวงทางเราก็คอยต้อนรับและให้ความรู้เกี่ยวกับความเป็นมาของโครงการป่าสิริเจริญวัฒน์ ท่านในหลวงทรงดำริว่าปลูกตามใจฉันทุกนะครับปลูกตามใจฉันไม่ต้องปลูกเป็นแนวเป็นแถวถ้าเป็นแนวมันเหมือนกับสวนป่าใช่ไหมครับดูมันไม่สวยงามท่านบอกนะครับให้ปลูกตามใจฉันนะครับจะปลูกตรงไหนจุดไหนก็ได้เลยเวลานักเรียนนักเรียนมาปลูกต้นไม้รวบรวมกันเราก็จะบอกเขา ไม่ต้องปลูกเป็นแถวเป็นแนวครับลูกครับปลูกไปเลยครับตามที่พระองค์ท่านได้ดำริไว้นะครับ ส่วนมากครับเป็นพวกป่าไม้มะค่า ครับ ไม้ไม้ตะแบก ไม้แดงไม้ประดู่พวกไม้สักยางนานี่พูดถึงไม้หลักๆครับนะถ้ามีพันไม้ดั้งเดิมมากมายครับที่พระองค์ท่านบอกว่าปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง คือป่าสามอย่างคือหมายถึงว่าอย่างที่หนึ่งก็คือปลูกต้นไม้ที่ ปลูกแล้วสามารถ สร้างเป็นบ้านเรือนอาศัยได้นะครับนะจะเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับนะพวกพวกพวกไม้สักที่ผมบอกแค่ไม้สักไม้ประดู่ไม้แดงไม้ยางครับไม้ตะแบกนี่คือไม้อยู่ที่สองคือไม้กินปลูกไม้ที่กินได้นะครับจะพวกตะขบพวกนี้ครับมะขามป้อมพวกคะน้าพวกนี้ครับมะไฟป่านี่คือไม้คนกินได้คนกินได้อย่างที่สามก็ปลูกไม้ที่ใช้สอยคือไม้ที่โตเร็วครับสามารถตัดเอาไปทำใช้สอยได้ครับนะฮะและอย่างที่สี่ก็เพื่อลดดินและน้ำนี่คือปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างครับ ตอนนี้ก็มีการปลูกเสริมอยู่เนืองๆครับอันนี้เดี๋ยวจากนั้นเราจะไม่จะไม่มีการปลูกแล้วเพราะมันหน้าแล้งครับเพราะหน้าแล้งเราไม่สามารถปลูกป่าได้ต้องอาศัยฝนจากธรรมชาติมาช่วยครับเพราะบางครั้งรถเข้าไปไม่ถึงครับที่ปลูกที่รดน้ำนะครับนะต้องต้องใช้ธรรมชาติถ้าเราต้องจะปลูกป่าก็ประมาณเดือนพฤษภาเริ่มปลูกป่าจนถึงเดือนพฤศจิกาครับแต่นี่เขาทางบริษัทเขาก็ขอว่ามีพื้นที่จะให้ปลูกเสริมบ้างไหม การปลูกป่านะครับนะครับบางครั้งนะฮะเราไม่จำเป็นต้องนะครับ ปลูก ใช้คนนะครับเยอะๆนะครับนะมากมากมายจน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 เกินไปนะครับที่พระองค์ท่านในหลวงองค์ที่เก้าท่านท่านเสด็จไปนะครับเชียงใหม่ที่ดอนอ้อยจ้อนะครับท่านทรงดำริว่า ให้เอาที่ป่าไม้นะครับควรปลูกป่าลงในใจคนเสียก่อนและคนเหล่านั้นจะพากันปลูกต้นไม้ดูแลครับด้วยตัวเขาเอง นะครับคือหมายความว่าให้ที่ป่าไม้ครับช่วยกันประชานะครับสัมพันธ์เชิญชวนนะครับ ให้กับ หมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆหรือพื้นที่ใกล้ๆแนวกันชนนะครับป่าทุกพื้นป่าให้ ประชาชนนั้นนะครับเข้าใจว่าต้นไม้มีความสำคัญต่อมนุษย์ ต่อสัตว์ป่าต่อสิ่งมีชีวิตมากน้อยครับเพียงใดนะครับให้เขาได้เข้าใจคุณประโยชน์ของป่าถ้ามีป่าก็มีน้ำนะครับ มีน้ำก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับแต่ถ้าขาดป่าขาดน้ำชีวิตก็จะนะครับแย่ลงดังนั้น ให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้ทุกท่านนะครับเนี่ยประชาสัมพันธ์นะครับรณรงค์นะครับให้ รอบคลุมถึงพื้นที่ให้เขาได้เข้าใจคำว่าปลูกป่าในใจคนครับ เราครับได้นะครับพูดถึงปลูกจิตสำนึกหรือว่าปลูกฝังนะครับเยาวชนนะครับมาประมาณตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับจุดนี้ที่เราเริ่มเราเริ่มครั้งแรกนะครับหัวหน้ามีชัยลีลาเชี่ยวชาญกุล ใช้คำว่าปลูกต้นไม้ล้านกล้าถวายมหาราชินีเจ็ดปีนั้นผ่านไปแล้วครับและเราก็นำนะครับเยาวชนรอบพื้นที่ป่าอำเภอสะดีครับประมาณยี่สิบเก้าโรง ให้มานะครับทำกิจกรรมภายในพื้นป่าบางครั้งเราออกไปที่บรรยายที่โรงเรียนแต่เพื่อเด็กได้เห็นสภาพป่าที่แท้จริงสัมผัสกับธรรมชาติกอดต้นไม้โอบต้นไม้ใช่ไหมฮะดูผีเสื้อดูสัตว์ป่าเขาก็สามารถจะมีจิตนะครับสำนึกบอกว่าถ้าเกิดป่าลุกครับสัตว์ป่าจะเห็นไหมผีเสื้อเห็นไหมเด็กบอกว่าไม่เห็นนี่แหละคือคุณประโยชน์ของป่าให้เราทุกคนนั้นนะครับช่วยกันประชาสัมพันธ์รักผืนป่ารักสัตว์ป่าเพื่อสิ่งแวดล้อมนะครับ นะครับนี่ก็คือเป็นเส้นทางนะครับศึกษาธรรมชาตินะครับสองข้างทางครับจะมีนะครับพันไม้อยู่นะครับ สองร้อยเจ็ดสิบฝาชนิดแต่วันนี้เราคงจะไม่ถึงนะฮะสองร้อยฝานะฮะเพียงแค่เป็นตัวอย่างครับโอเคครับครับก็เชิญเชิญเชิญ เส้นทางเดินชมธรรมชาติครับ หนึ่งพัน ร้อยเมตรเราจะมีรูปพวกพันไม้ที่เพิ่งปลูกมาด้วยน้ำมือของมนุษย์ครับอย่างเช่นพวกไม้มะค่าครับไม้ประดู่ครับไม้ตะแบก นะครับแล้วก็ไม้ ยางแล้วก็ไม้ ตะเคียนทองเป็นเป็นต้นครับแต่จุดที่เรายืนอยู่นี้ก็คือนี่ก็เรียกว่าสกุลปาล์มครับปาล์มเรียกว่าปาล์มเจ้าเมืองตรังนะครับในเมืองไทยก็มีปาล์มครับอยู่ที่เดียวอยู่ที่จังหวัดตรังและองค์ราชินีเขาได้นำมาเผยแพร่ให้กับเด็กที่มาเดินชมธรรมชาติได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับปาล์มว่าเป็นปาล์มที่มีความสวยงามมากบางคนเรียกว่าปาล์มพัดนะฮะเห็นไหมครับเหมือนกับพัดนะฮะ ที่นี่เรามีนกครับมากมายเดิมที ตอนนี้ยังไม่ปลูกป่านะครับนกแทบไม่มีนะครับ นะหาดูยากแต่ตอนนี้เมื่อป่ากลับฟื้นคืนมาเหมือนดังเดิมป่าสมบูรณ์แล้วก็จะมีนกครับตอนนี้รวบรวมได้หนึ่งร้อยห้าชนิดครับมีนกนานาพันธุ์นะที่จะศึกษา จุดที่ยืนอยู่นี้ก็เป็นจุดที่เป็นพักแผ่งคือเป็นพักพิงของนกนะครับนะเนี่ยตัวนี้ก็มีครับต้นไทรนะต้นไทรอยู่ตรงนี้นะครับเวลาต้นไทรออกลูกครับอ่ะจะมีนกครับมามากมายนะครับตัวนี้เราสามารถศึกษาวิจัยได้ครับว่าเวลาลูกไทรออกออกลูกแล้วก็สุกครับอ่ะอย่างน้อยครับยี่สิบชนิดนี่ก็บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นป่าที่นกได้มาอาศัยนะครับกินผมเลยเปรียบต้นไทรเหมือนนักบุญแอ่งป่า นะครับไทรนักฆ่าแอ่งพงไพรคือหมายถึงว่าถ้าหน้าใดไทรออกลูก ต้นไทรลูกสุกแล้วนกก็จะมาจับจ่าย กินลูกไทรแต่อีกกลับหนึ่งก็นักฆ่าแอ่งพงไพรคือต้นไทรเกาะต้นใดนะครับแย่งน้ำแย่งอาหารไม่ช้าต้นที่มันเกาะก็ต้องตายไปนะครับ นกก็ตอนนี้ก็มีประมาณครับ หนึ่งร้อยห้าชนิดครับทีนี้ก็จุดเด่นก็จะเป็นนกปลาหลอดหัวจุกนะฮะนกปลาหลอดเหลืองปลาหลอดหน้านวลนะครับแล้วก็ นกนกปลาหลอดส้มมีบางลอกเล็กบางลอกใหญ่นะครับแล้วก็มีพวกนกกระจิบนกนกกระจาบนะครับแล้วก็พวก นกแซวสวรรค์แดงซึ่งเป็นนกที่ครับค่อนข้างที่หายากครับตอนนี้ย้อนไปเมื่อประมาณก่อนที่โควิดครับเราพบนกอพยพมาจากเกาหลีครับชื่อว่านกจับแมลงคิ้วเหลือง ครับเดือนนั้นมีนักข่าวมาหนึ่งเดือนเต็มครับนักดูนกมาหนึ่งร้อยยี่สิบคณะครับที่มาถ่ายทำเขามาอยู่เพียงแค่หนึ่งเดือนครับแล้วเขาก็บินกลับไปอย่างเกาหลีก็มาช่วงหน้าหนาวครับ ที่ผมยืนอยู่นะครับอ่ะก็มีนะครับไม้ที่กินได้ชื่อว่า ชำมะเลียงครับชำมะเลียงออกเป็นช่อๆครับออกเฉพาะช่วงหน้าแล้งนะครับนะนะครับครับเป็นไม้พุ่มครับไม้ ไม่ใหญ่มากจนเกินไปครับนะครับออกลูกแล้วก็มนุษย์กินได้ครับคนก็กินได้แต่ก็คนคงจะไม่ทันนะครับเพราะนกนะฮะจะมาก่อน ครับการปลูกต้นไม้นะครับมันมีนะครับความครับสำคัญนะครับ มากนะครับมากยากที่จะครับบรรยายครับได้ครับนะแต่ ในเมื่อความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่านะครับตัวชี้วัด นะครับก็ดูได้จากตรงนี้นะครับผีเสื้อนะครับตอนนี้เราก็มีจำนวนอยู่นะครับห้าวงที่ก็ศึกษาเมื่อปีพอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็จำนวนสี่สิบหกชนิดแต่ตอนนี้ช่วงแค่สิบปีครับผ่านมาเรามีผีเสื้อถึงเก้าวง แล้วจำนวนก็สี่สิบเก้าชนิดฉะนั้นเป็นตัวชี้วัดว่าป่าผืนนี้มีความอุดมสมบูรณ์ นะครับดูได้จากผีเสื้อแล้วก็พวกนกแล้วก็พวกสัตว์ป่าที่เข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นป่าผืนนี้ครับ ครับนี้ด้านหน้านะครับเป็นฐานกิจกรรมของลูกเสือครับเวลาทางโรงเรียนจัดลูกเสือเนตรนารีมามามาเข้าค่ายครับทางโครงการเราก็ได้จัด ทำฐานเอาเอาไว้นะครับสิบสองฐานให้ให้เด็กเล่นนะครับเริ่มจากฐานลอด หัวเสือครับแล้วก็มา คำแพงแมงมุมครับแล้วมาคำแพงยางแล้วก็มาโหนเชือกนะครับ นี่ก็เป็นฐานนะครับสุดท้ายนะครับ ให้เด็กเขาได้เรียนเรียนรู้เกี่ยวกับการ ยังยังชีพอยู่ในป่าหรือว่าทดสอบรับจิตจิตใจความอดทนความแข็งแกร่งของลูกเสือเขาเนตรนารีนะครับ ครับก็มาถึงนะครับจุดนี้นะครับจากเส้นทางนะหนึ่งพันนะครับห้าร้อยเมตร จุดนี้ก็ก็ก็คงเป็นจุดนะครับสุดท้ายของการเดินครับในวันนี้นะครับสังเกตได้ว่าตรงนี้ก็เป็นศูนย์รวมไผ่นะครับรวมไผ่นานาชนิดครับมาปลูกเพื่อศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับไผ่นะครับทุกอย่างจะมีพวกไผ่ไร่ครับพวกไผ่ลวกไผ่บงไผ่เขียวไผ่นวลไผ่ลิงแล้วก็มีอีกจำนวนหลายๆไผ่ครับไผ่สีสุกก็มีนะฮะ ครับไผ่พวกนี้ก็ ปลูกขึ้นมาเพื่อต้องการความชุ่มชื้นของพื้นป่าเขาว่าที่ใดที่มี ไผ่บ่งบอกถึงความชุ่มชื้นของป่านะครับเพราะไผ่เนี่ยต้องการน้ำเยอะนะครับไม่ต้องการน้ำน้อยครับฉะนั้นป่าพื้นใดครับที่มีต้นไผ่บ่งบอกว่าป่าพื้นนั้นเป็นป่าที่มีความชุ่มชื้นมากนะครับ สิ่งที่เราครับได้นะครับครับครับหลายๆสิ่งครับหลายๆอย่างในการเดินเส้นทางชมธรรมชาติแต่สิ่งที่นะครับทางผมจะเน้นหรือจะนะครับปลูกฝังนะครับจิตสำนึกให้เยาวชนหรือก็ประชาชน ที่เป็นคนไทยทุกๆคนนะครับได้รำลึกนึกถึงว่านะครับ ป่าเนี่ยมันมีความสำคัญมากผมเคยถามเด็กว่าป่าเป็นของใคร เด็กตอบว่าป่าเป็นของสิ่งมีชีวิตนะครับนะตัวน้อยๆพูดมาได้เขาว่าป่าเป็นของสิ่งมีชีวิตคือ ทั้งมนุษย์ทั้งพืชและก็ทั้งสัตว์ที่ที่รวมกันป่าไม่ได้ของคนใดคนหนึ่งนะครับป่าเป็นของสิ่งมีชีวิตฉะนั้นเมื่อแบบนี้แล้วอยากให้เราทุกคนนั้นช่วยกันนะครับอนุรักษ์นะครับผืนป่าเอาไว้อย่าไปทำลายป่าอย่าไปทำลายสัตว์อย่าไปทำลายสิ่งแวดล้อม ปัญหาครับเกี่ยวกับโลกนะครับร้อนนะครับนะ สมัยยุคก่อนๆนะครับอ่ะ ตอนที่เรามีป่าครับอุดมนะครับสมบูรณ์นะครับความชุ่มชื้นนะครับก็จะมีตลอดนะครับแต่ มาช่วงนะครับหลังๆเนี่ยปัจจุบันเนี้ยโลกเราเริ่มร้อนขึ้นร้อนขึ้นร้อนขึ้น ปัจจัยก็เกิดจากหนึ่งการตัดไม้ทำลายป่า นะครับนะฮะอย่างที่สองก็ จุดไฟนะครับเผาป่านะครับจะเป็นเผาไร่มันเผาเผาไร่อ้อย นะครับที่ก็เพิ่มนะครับความร้อนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นสังเกตได้ทุกวันนี้เราดูจากทีวีบ่อยครั้งไฟป่าทำให้โลกเรานั้นร้อนขึ้นร้อนขึ้นนะครับนะฮะฉะนั้นจะทำไงที่ให้เรานั้นนะครับ ไม่ให้ป่านั้นถูกทำลาย ให้ความร้อนนั้นนะครับไม่เพิ่มมากขึ้นนะครับเราต้องนะครับช่วยกันนะครับสิ่งเหล่านี้คนละไม้คนละมือนะครับนะช่วยกันโดยที่เราไม่เผาขยะนะครับหรือว่าการใช้สิ่งต่างๆที่เพิ่มความร้อนมากเราก็ไม่ไม่ควรเราก็จะลดลงลดลงเพราะตอนนี้ไปที่ใดก็มีแต่คนบ่นว่าอากาศร้อนนะครับ ตอนนี้ผลกระทบ ข่าวลงอยู่บ่อยครั้งจากทีวีไฟไหม้ป่าบ้างนะครับควันพิษบ้างมลพิษต่างๆที่เกิดขึ้นเกิดจากใดครับก็เกิดจากที่เรามีผืนป่าลดน้อยลงเพราะป่าเป็นตัวฟอกอากาศป่าเป็นตัวเก็บกักน้ำซับน้ำเอาไว้ค่อยๆปลดปล่อยลงมานะครับแต่ถ้าพื้นที่ใดครับไม่มีผืนป่าอยากบอกได้ว่า น้ำจะไม่มีนะครับน้ำจะไม่มีแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าก็จะหายไปป่าเนี่ยมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตป่ามีความสำคัญของดำรงชีพของมนุษย์และก็สัตว์ดังนั้นป่าเป็นปัจจัยสำคัญนะครับของโลกของสิ่งมีชีวิตนะครับถ้ามีป่าก็มีน้ำน้ำก็เป็นต้นเป็นต้นทุนของประเทศนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีน้ำนะครับ เราทำการเกษตรได้ไหมครับอุปโภคบริโภคนะครับได้ไหมครับดื่มได้ไหมครับไม่ได้ครับโรงแรมดังๆครับถ้าไม่มีน้ำ ผมบอกว่าไม่มีแขกครับคนใดนะครับที่จะไปพักได้ครับดังนั้นผลกระทบก็เกิดจากที่เราต้องสูญเสียป่าไปอยากให้สิ่งเหล่านี้กลับคืนมาเราช่วยมากันสร้างป่านะครับวันเกิดของลูกแทนที่จะมีเค้กมีของฝันให้กับ เพื่อนๆกลับมาต้นไม้ลูกคนละต้นเมื่อไหร่ครับเพื่อนๆนำไปปลูกที่บ้านปลูกในกระถางก็ได้ ต้นไม้หนึ่งต้นนี่เขาบอกว่ามันสามารถทำให้ออกซิเจนนะครับมากมายดังนั้นคิดว่าป่านี้คือปัจจัยหลักเป็นความสำคัญของมนุษย์เราต้องช่วยกันอนุรักษ์ผืนป่าเอาไว้ ก็จะขอน้อมนำพระราชสวนีจากพระพันปีหลวงที่ว่า ในหลวงเป็นน้ำฉันจะเป็นป่า ป่าที่มีความรักดีต่อน้ำในหลวงสร้างอ่างเก็บน้ำฉันจะสร้างป่า คำคำนี้นะครับมีความนะครับสำคัญและก็มีความหมายมาก ครับในหลวงนะครับไปสร้างเขื่อนที่ใด พระองค์พระราชินีพระพันปีหลวงก็จะติดตามไปสร้างป่าที่นั่นท่านได้ประสงค์เอาไว้ว่า ป่านะครับเป็นสิ่งที่มีชีวิต ท่านบอกว่าป่าให้น้ำ ก็น้ำให้ชีวิต แล้วหลายๆชีวิตที่อยู่บนผืนโลกนี้จะมีอะไรให้กับผืนป่าบ้าง ดังนั้นก็ขอนะครับเชิญชวนทุกๆท่านนะครับที่ชมรายการมาช่วยกันนะครับ ทำกิจกรรมหรือมาเข้าเยี่ยมชมโครงการป่าสิริเจริญวัฒน์เรามีกิจกรรมให้มากมายครับนอกจากจะเดินป่านะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรแล้วเป็นเส้นทางที่มีสวยงามชมความหลากหลายของพันไม้ชมความหลากหลายของสัตว์ป่าชมความสัมพันธ์ของผีเสื้อและของนกที่อยู่ ในพื้นป่านะครับผืนนี้นะครับนอกจากนั้นแล้วก็เราก็มีนะครับเส้นทางเอาไว้พักผ่อนหย่อนใจคือเส้นทางปั่นจักรยานนะครับประมาณแปดกิโลนะครับเอาไว้ให้เราได้ปั่นเพื่อเป็นการนะครับพักผ่อนครับ เราก็ยังมีนะครับกิจกรรมของลูกเสือนะครับเนตรนารีที่คุณครูโรงเรียนนะครับนำนักเรียนมาเข้าค่ายทำกิจกรรมได้เรียนรู้เกี่ยวกับป่าไม้เกี่ยวกับ สัตว์ป่านอกจากนั้นก็จะมาทำกิจกรรมจะมาปลูกป่านะครับปลูกป่าเสริมหรือปลูกป่าสร้างป่าขึ้นมาใหม่ทางองค์การนะครับป่าของเราก็ยินดีนะครับต้อนรับนะครับทุกคณะที่จะมาช่วยกันนะครับเสริมสร้างป่าให้มันเติมให้มันเต็มจากที่มันมีเต็มอยู่แล้วให้มันเต็มอีก นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีการสร้างฝายครับชะลอน้ำที่แต่ละปีแต่ละปีครับจะมีกลุ่มเอกชนห้างร้านต่างๆครับมาช่วยกันรับสร้างฝายฝายก็มีมีประโยชน์มากครับคือป้องกันนะครับดินนะครับการพังทลายถ้าไม่ไม่มีฝายครับภูเขาตามร่องน้ำต่างๆเวลาฝนตกลงมาครับน้ำมันจะแรงมากฉะนั้นมันจะพัดพาเอาเศษดินนะครับเศษหินลงมาทำให้อ่างนั้นตื้นเขินฉะนั้นเพื่อความนะครับไม่ให้น้ำเชี่ยวชนเกินไปนั้นท่านบอกว่าควรจะสร้างฝายหรือเช็คแดมคอยชะลอเก็บกักน้ำให้ ช้าลงช้าลงนอกจากการสร้างฝายเช็คเช็คแดมแล้วเราก็ยังครับให้น้องๆหรือว่ากลุ่มต่างๆก็มาสร้างโป่ง นะครับโป่งในธรรมชาตินั้นไม่มีนะครับ ที่เขาบอกว่าโป่งนะโป่งเทียม โป่งธรรมชาติที่สัตว์ป่ากินครับมันมีแล้วเพราะนี้มันป่ามันเปลี่ยนไปฉะนั้นเราต้องสร้างโป่งขึ้นมาใหม่เพื่อเป็นโป่งที่มนุษย์เราสร้างขึ้นคือเป็นโป่งเทียมครับโดยที่เราใช้เกลือสินเธาว์และก็พวกแกลเซียมครับมาผสมคลุกเคล้ากันไปเพื่อให้พวกนะครับสัตว์ป่าที่ต้องการนะครับกระดูกนะครับคือบำรุงให้แคลเซียมมันแข็งแรงนะครับนะแต่ก็แล้วก็ผีเสื้อครับ ทีนี้นะครับก็จะมากินโป่งด้วยนี่คือประโยชน์นะครับได้ทั้งสองทางได้ทั้งสัตว์ป่ามากินโป่งได้ทั้งผีเสื้อครับที่เราได้เดินผ่านมาเมื่อสักครู่ครับมากมายทีเดียวนอกจากนี้แล้วเราก็ยังมีการปลูกเพาะชำนะครับกล้าไม้ให้กับน้องๆที่มาคือเพาะไว้ก่อนนะครับปีนี้ปีหน้าเราก็ได้นำไม้ที่น้องเพาะชำเอาไว้ปลูกในพื้นป่าผืนนี้ ขอเชิญชวนนะครับทุกท่านนะครับแวะเข้ามานะครับจะมาเดินป่าครับ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรจะมาชมธรรมชาติหรือจะมาพักผ่อนหย่อนใจทางกรมป่าเขาก็ยินดีนะครับต้อนรับอยู่ข้างนอกครับอากาศครับมันร้อนเข้ามาที่นี่ครับอากาศจะเย็นสบายเพราะป่าเป็นตัวนะครับคอยชะลอนะครับความร้อนเอาไว้ปล่อยออกซิเจนครับให้เรานั้นได้หายใจนะครับคล่องตัวป่านี้ครับมีประโยชน์มากมายเหมือนกับคำที่ว่ามีป่ามีน้ำมีชีวิตที่ดีขึ้น